สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่ข่าวของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ จ่อขยายผลออกหมายจับบอสคนจีนเพิ่ม1รายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ 119 คน หลังพบเชื่อยังมีคนไทยขายชาติ อีกรับหลังปรับกระบวนการคัดกรองอุดช่องโหว่การฟอกขาวของคนไทยทำผิดซ้ำ เมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2568 ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พลตำรวจเอกธัชชัย ปิตนีลบุตร จเรตำรวจแห่งชาติ ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมแถลงความคืบหน้าผลการสอบสวน 119 คนไทย ที่ถูกจับกุมในเมืองปอยเปตประเทศกัมพูชาและส่งกลับมาดำเนินคดีในไทยโดยมีผู้ถูกที่ตกเป็นผู้ต้องหา 100 คน พลตำรวจเอกธัชชัยเปิดเผยว่า แก๊งคอลเซ็นเตอร์กลุ่มนี้ใช้วิธีการหลอกลวงหลายรูปแบบทั้งการเทรดหุ้น romance scam เปิดเว็บพนันออนไลน์ รวมถึงหลอกเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเจ้าหน้าที่ที่ดิน จาก 119 คนถูกดำเนินคดีแล้ว 100 คน ส่วนอีก 15 คน ที่ไม่ถูกออกหมายจับอยู่ระหว่างการขยายผลถึงพยานหลักฐานเพิ่มเติมเนื่องจากเบื้องต้นพบว่าไปทำงานเกี่ยวกับพนันออนไลน์ แต่ส่วนอีก 4 คนที่เป็นเยาวชนอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมเช่นกัน ส่วนการดำเนินการขยายผลหาตัวบอสชาวจีนนั้นพบพฤติกรรมว่าชาวจีนทั้ง 3 ราย ที่เป็นระดับบอสมีหน้าที่สั่งการและกำหนดการจ่ายเงินรวมถึงกำกับดูแลแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี้ เบื้องต้นได้มีการสเก็ตภาพจากคำให้การของผู้ต้องหาจนสามารถออกหมายจับได้2รายส่วนอีก1รายอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานขอออกหมาย โดยหลังจากนี้จะร่วมมือกับทางการจีนทำการขยายผลว่าบุคคลทั้ง3รายเป็นใครแต่เบื้องต้นยังไม่พบประวัติหรือหมายจับของตำรวจสากลแต่อย่างใด กระบวนการคัดกรองตามกลไก NRM ในอดีตทีมสหวิชาชีพยากที่จะพิสูจน์ทราบว่าเป็นเหยื่อที่แท้จริงหรือไม่ ทำให้ที่ผ่านมาไม่มีใครถูกดำเนินคดีจึงทำให้คนไทยขายชาติ มักใช้เป็นช่องทางในการกลับไปกระทำผิดซ้ำแต่กระบวนการคัดกรองในครั้งนี้ได้เพิ่มมิติในเรื่องของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเข้าไปช่วยในการสืบสวนและตรวจสอบด้านเทคโนโลยี รวมทั้งด้านวิทยาศาสตร์ซึ่งมีเจ้าหน้าที่มากกว่า 100 นาย ทำให้มั่นใจว่าเจ้าหน้าที่มีพยานหลักฐานที่สามารถเอาผิดคนไทยที่กระทำผิดได้โดยเชื่อว่ายังมีคนไทยอีกนับ 1,000 คนที่ร่วมอยู่ในขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์เพื่อหลอกคนไทยด้วยกัน ดังนั้นหลังจากนี้ทางการไทยได้ร่วมกับทางการกัมพูชา ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสองประเทศไม่ได้มีทางการจีนเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยจะมีการกำหนดยุทธศาสตร์ที่จะปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเหล่านี้ โดยทั้งสองประเทศจะแลกเปลี่ยนข้อมูลกันถึงที่ตั้งของกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งทางการไทยจะมีการขอให้ส่งตัวคนไทยทั้งหมดมาลงโทษในประเทศไทย เนื่องจากบทลงโทษที่กัมพูชาเป็นโทษเบา เพราะเป็นเรื่องของการเข้าเมืองผิดกฎหมายและการทำงานแบบผิดกฎหมายแต่เมื่อดำเนินคดีในประเทศไทย จะมีโทษหนักจำคุกสูงสุดถึง 15 ปีหรือมากกว่านั้น เพราะแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะไม่หลอกลวงคนกัมพูชา แต่จะหลอกลวงคนไทย ทั้งนี้จากการปฏิบัติการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในฝั่งเมียวดี ประเทศเมียนมารวมถึงมาตรการตัดไฟตัดน้ำมันตัดเน็ตตั้งแต่เดือนมกราคม 2568 ถึงปัจจุบัน ส่งผลให้สถิติการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ลดลงถึง 30% จากการตรวจสอบกลุ่มที่เป็นเหยื่อขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตั้งแต่วันที่ 26 มกราคม ถึง 26 กุมภาพันธ์ 2568 พบว่าการเดินทางไปฝั่งเมียวดีไม่มีการใช้กำลังประทุษร้ายและทุกคนสมัครใจในการเดินทางไปทำงานเอง ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ